สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสาธิตวิเศษนะครับ ก็จะพามาแกะพัสดุนะครับ จาก FC ทางบ้านนะครับ ว่าจะเป็นพระอะไรบ้าง แล้วก็แท้บ้างหรือเปล่า แล้วก็จะได้ซื้อกันบ้างไหมนะครับ โอเค ตามมาดูกันเลยครับ มาดูกันนะ ว่าจะเป็นพระอะไรบ้าง นี่ อ๋อ เป็นสมเด็จงานะครับ นี่เป็นสมเด็จงา สมเด็จงา อย่างเก่าเลยครับ นี่มาด้วยกันนะครับ มีอีกชิ้นหนึ่ง นี่เป็นสมเด็จงานะครับ ด้านข้างมีจาน เห็นไหมครับ เก่ามากนะครับ นี่ครับ ด้านข้างมีจานนะ เห็นไหมครับ อย่างเก่าเลยครับ พี่ท่านใดสนใจนะครับ ก็แบ่งปันกันได้นะครับ หรือว่า อยากจะออกนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ โอเค หนึ่งชิ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู อีกหนึ่งชิ้นครับ นี่ เป็นสิ่งนะครับ นี่สิ่งไม้แกะนะครับ สิ่งไม้แกะ มาดูกัน นะครับ ก็จะตีเป็นหลวงพ่อหอมหรือว่ายังไงกันครับ เห็นไหมครับ นี่การกลึงนะครับ เห็นการกลึงของกวันไหมครับ นี่ลงชาติแดงนะครับ ตาลงชาติแดงนะ แกะได้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นงานะ ก็น้ำบานเลยครับ ดันเป็นไม้ครับ ไม้งิ้วดำนะครับ แต่จริงๆค่อนข้างหายากครับ หายากกว่างานะครับ ก็มีคราบนี่ครับ คราบยาง ยางที่ติดไว้นานแล้วครับ นี่ตัวใหญ่มากครับ เนาะ เป็นสามขวัญ โอเคนะครับ กล่องแรกผ่านไปนะครับ อ่ะ ดูกล่องที่สองนะครับ ว่าจะเป็นอะไร แบบนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้บ้างนะครับ ว่าพระอะไรราคายังไงบ้างนะครับ แต่คู่นั้นรู้สึกว่าจะ โอนโอนไปแล้วนะครับ อ๋อ นี่เป็นหลวงพ่อแช่งนะ นี่ครับ หลวงพ่อแช่ง นี่เป็นพระผงน้ำมันหลวงพ่อแช่งวัดบางพลังนะครับ เห็นไหมครับ จังหวัดนนทบุรี เป็นหนุมานนะครับ พิมพ์หนุมานนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ โอเคนะครับก็ กล่องที่สองนะครับผ่านไป มาดูกล่องที่สามนะครับ อ๋อ นี่ก็เป็น เหรียญปู่ทวด นี่เหรียญปู่ทวดแล้วก็ปิดตาหลวงพ่อเดิม เหรียญปู่ทวดนะครับออกวัดพังเทียแล้วก็ปิดตาหลวงพ่อเดิม นี่ครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดู นี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับดูง่ายนะครับมีแบบนี้ดูง่ายนะครับ ผิวพรรณวรรณะแบบนี้นะครับมีนะครับเขาเรียกยาดำหรือบางคนเรียกลักนะครับติดตามซอกๆนะครับ แบบนี้ดูง่ายนะครับปิดตาหลวงพ่อเดิม ปิดตาหลวงพ่อเดิมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลวงพ่อนุ่มนะครับเอามากดพิมพ์เป็น ของพระของท่านนะครับก็มีนะครับหลวงพ่อนุ่มเอามากดพิมพ์ วัดอังในนะครับก่อนปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเหรียญนี่ครับหลวงปู่ทวดออกวัดพังเทีย นะครับเป็นเก้าราชการนะครับเก้าราชการปีศูนย์สองนะครับผิวสวยๆนะครับ พระดีที่น่าเก็บนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับ เหมือนกันนะสภาพค่อนข้างใกล้เคียงกันครับก็เดี๋ยวโอนตามไปให้นะครับ นี่ วัดพังเทียนะครับ สภาพสวยๆนะครับ หลังเก้าราชการนะครับแบบนี้นะครับดูอันนี้เป็นผิวนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลนะครับ โอเคเห็นไหมเส้นสายรายละเอียดนะครับคมมากครับ โอเค กล่องที่ สามพันไปครับ มาดูกล่องที่สี่นะครับ นี่เป็น พระ หลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดกกตาลนะครับ รูปหล่อปั๊มวัดกกตาลนะครับ นี่สวยๆนะครับสวยๆเดี๋ยว ยาขัดดำๆครับเห็นไหมครับยาขัดดำ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินออกวัดกกตาลนะครับ พวกนี้เป็นกิ่งพระกิ่งนะครับปั๊มคมๆนะครับ ข้างอย่าหนานะครับข้างอย่าให้เป็นสันนะครับส่วนมากพระปั๊มๆเนี่ยข้างอย่าให้เป็นสันนะครับ ข้างเขาจะค่อนข้างตกแต่งได้โค้งมนแบบนี้นะครับนี่ครับ มีรอยปาดหรือรอยกึ่งวงเดือนครับเขย่าต้องดังครับ ครับโอเคนะครับ หลวงพ่อเงินวัดกกตาล อันนี้กล่องที่สี่ใช่ไหมครับหนึ่งสองสาม สี่ มาดูกล่องที่ห้าครับ อันนี้ก็ นี่ครับถูกต้องนะครับแต่ว่าไม่มีราคามานะครับเดี๋ยวก็โอนตามไปให้นะครับคุยกันแล้วก็ตามนะครับถ้าได้ซื้อนะครับ ทำแบบนี้นะครับถูกต้องเลย อ๋อ ชิ้นนี้เป็น ชินราช แกะยากจังวะ ชินราชนะครับหลังมคหนึ่งนะครับ นี่ หลังมคหนึ่งนะครับ ดูง่ายมาก หลังมคหนึ่งนะครับขอบคุณ FC จากทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้เช่านะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะเช็ดๆหน่อยนะครับคราบเขียวๆเนี่ย เช็ด เพื่อที่ให้ไม่สนิมไม่กินต่อนะครับแล้วก็ให้พระดูหน้าห้อยหน้า หน้าแบบ หน้าบูชาหน่อยครับนะเพราะว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับเช็ดเช็ด นี่นะครับก็เป็นชินราชนะครับ วัดสุทัศน์นะครับปีสองสี่เก้าสี่พิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับหลังตอกมคหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เบอร์ตะไบเห็นไหมครับค่อนข้างหยาบผิววรรณะเหลืองอมเขียวเขียวอมเหลือง เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับพระแบบนี้ดูง่ายนะครับจดจำไว้รายละเอียดนะครับดูอย่าให้โลหะห่อห่อเหี่ยวๆนะครับ ดูให้ตึงนะครับ รอยตะไบค่อนข้างหยาบหน่อยครับ โอเค อันนี้กล่องที่อะไร จำไม่ได้ละ เริ่มกล่องต่อไปเลยแล้วกันครับ คู่นี้โอนไปแล้วนะครับคู่นี้โอนไปแล้ว ก็ซื้อจากน้องทางเฟซมานี่คู่นี้โอนไปแล้วอันนี้เป็นหลวงพ่อทองหยิบนะครับวัดบ้านกลาง หลวงพ่อเชยวัดกาล้องนะครับสิงห์บุรีนี่ มาให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับคมรายละเอียดเห็นไหมเห็นเส้นสเกลไหมครับข้างหูข้างแก้มนะครับ พวกนี้ดูรายละเอียดนะครับกระหนกแกะได้ผิวคมมากๆครับผมนะเหรียญแท้นะครับ แล้วก็รูหูค่อนข้างเล็กนะครับหลวงพ่อเชยสภาพนี้ก็สองสามพันขึ้นนะครับ แล้วแต่มุมนะครับนี่วัดการร้องเห็นไหมครับเห็นเส้นสายฝนไหมครับเส้นสายฝน คมๆเลยครับผมนะตัวตัดนี่ตัวตัดแบบนี้นะครับตัดฉีกนะครับตัดค่อนข้างจะ ไม่คมนะครับค่อนข้างหยาบนะครับ ตัดฉีกแบบนี้ เห็นไหมครับตัดครึ่งและฉีก รูหูปิ้นปิ้นโดยธรรมชาตินะ เดี๋ยวนี่ครับปิ้นโดยธรรมชาติ ก็สภาพนี้นะครับ สองพัน ก็ยังต้องซื้อนะครับ โอเค อันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อทองหยิบนะครับวัดบ้านกลางนะครับ นี่เป็นพระดีพระเก่งของอ่างทองอีกหนึ่งหลวงพ่อนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี่ครับ รุ่นหนึ่งเห็นไหมปลายหางเลขหนึ่งแตกนะครับบล็อกนิยมนะครับ นั่งคอกือๆปากจู่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็แกะออก ไม่ลึกมาก แต่ก็ไม่ไม่ออกสมัยใหม่นะครับพระแกะสมัยใหม่มีเหรียญย้อนนะครับ จะแกะค่อนข้างหน้าตรงนะครับ นี่และจุดโฟกัสนี่ตรงนี้ครับ เห็นรอยตัดไหมครับ รอยตัดจะต้องเว้าไว้นะครับ ต้องเว้านะครับ ตัดตัดถึงหลังนะครับ ตัดถึงหลังนะครับ แต่ก็มีรอยฉีกนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นการ ปั๊มนะครับ ตัดปั๊มแบบแท้ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีเห็นมีรอยถอดที่ ที่ ขอบนะครับ ก็พิจารณานะครับว่าเป็นการเหรียญที่ถอดมาค่อนข้างเก๋แน่นอนครับ นี่ครับ แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ สภาพนี้ก็ต้องมี สองสามพันขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ คมๆเลยเส้นปลายยันนะครับ เห็นไหมครับนี่ คมมาก นะครับ มีการแกะพาดของใบมีดนะครับ ดูหูปิ้นนะครับธรรมชาติเช่นกัน เนี่ยจดจำตรงนี้นะครับอย่าให้มีนี่นี่ตรงเนี้ย ให้ตัดทะลุนะครับในตรงนี้เนี่ยนะฮะผมว่าชี้ยากในตรงเนี้ยให้ตัดทะลุมาถึงเลยนะครับแต่ถ้าตัดไม่ทะลุเก๊เลยนะครับโอเค หลวงพ่อทองหยิบวัดบ้านกลางนะครับอ่างทอง มาดูกล่องต่อไปครับ อยากแบ่งปันทักมาได้นะครับหรืออยากจะสนใจอยากจะเช่านะครับก็ทักมาได้นะครับนี่แบบนี้นะครับก็ไม่มี เดี๋ยวก็ต้อง โทรไปนะครับหรือว่า ทักกันไปว่าจบกันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็นพระ อุปคุตหลวงพ่ออิ่มนะครับ นี่ก็ไม่จำไม่ได้ว่าปิดมาเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกัน ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับดินเบ้านะโลหะเหลืองอมเขียวเขียวอมเหลืองนะครับ มีคราบการใช้เนี่ยครับคราบการใช้คราบ สนิมคราบออกไซด์นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นี่นี่เม็ดแร่นี่เห็นไหมครับ ดินดินเบ้านะครับที่ฝังอยู่นะครับ ก็เป็นสินปั้นแปะนะครับพวกนี้ไม่ได้ประการประกบนะครับเป็นสินปั้นแปะ โอเคนะครับนี่ คนเลขหนึ่งนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับก็พวกนี้ไม่แพงนะครับตอนนี้เมื่อก่อนอาจจะขายได้ง่ายๆเลยสามสี่พันห้าพันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ราคา drop ลงมาหน่อยเนื่องจากเศรษฐกิจแล้วก็ บัตร มีปัญหา โอเคครับ มาดูกล่องต่อไปเลยครับ เป็นแหวนลงยา อ๋อนี่เป็นแหวนลงยาหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ แหวนเงินลงยาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เห็นไหมครับก็ตามสภาพนะครับแล้วก็มี ตอกนะครับตอกตัวหนังสือตอกชื่ออยู่ นี่หลวงพ่อจงนะครับ นี่ก็น้องแบ่งปันนะครับโอนไปให้แล้วครับ แบ่งปันกันมาคลาสสิกมากนะครับวงนี้คลาสสิกมากค่อนข้างหายากนะครับ มา ดูกล่องต่อไปดีกว่าครับ มาดูครับ อะไรเอ่ย ลุ้นไปด้วยกันโอ้นี่เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับ แบบนี้นะครับชัดเจนหนีไม่ออกนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวแน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นพระอาทิแบบว่าพิมพ์ไม่ได้มีลงหนังสือยุคเก่านะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับหนีไม่ออก รอยยับรอยย่นกรรมวิธีการสร้างประกบ เห็นไหมครับแบบนี้ชัดเจนนะครับก็เป็นพระ พระถอดพิมพ์ล้อพิมพ์มาจากพวกเมฆพัดนะครับพวกนี้ ซึ่งมีพบเห็นกันเรื่อยๆนะครับในหลวงพ่อโบยที่ว่าล้อพิมพ์มาจากหลวง พระเนื้อเมฆพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำหลังยันหรือว่าหยดน้ำหลัง อ่ากีบบัวหลังปิตาอะไรเนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับชัดเจนเนี่ยหลวงพ่อโบยแน่นอนครับผม มาดูกล่องต่อไปครับ แกะยากหน่อยนะใจเย็นครับ อยากได้ความรู้ก็ อดทนรอนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อกวั่นนะครับ พ่อกวั่นวัดบ้านไร่นะครับ พระครูพิมลธรรมานะครับ หลวงพ่อกวั่นวัดบ้านไร่นะครับ สองห้าศูนย์ห้านะครับ โอเคนะครับแบบนี้นะครับก็ขายได้น่าจะขายได้พันกว่าบาท สองพันนะครับสภาพนี้ มาดูกล่องต่อไปครับ นะครับ เป็นหลวงพ่อนุ่มนะครับ นี่ แต่พี่เขาไม่ได้เขียนมานะครับไม่ได้เขียนมาอันนี้เป็นหลวงพ่อนุ่มมาดูหลวงพ่อนุ่มก่อนครับ นี่ หลวงพ่อนุ่มวัดนางในเห็นไหมครับ พ่อนุ่มวัดนางใน เป็นเนื้อดินนะครับพิมพ์นั่งนะครับเลี่ยมทอง พร้อมใช้เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับเนื้อเนื้อดินจุ่มรักนะครับเราปีสองสี่หกกว่านะครับหลวงพ่อนุ่มเนี่ยต้องบอกก่อนนะ เป็นพระเก่านะครับ โอเคตรงนี้ผ่านไปอันนี้มาดูขุนแผนนะครับ พระขุนแผน วัดบ้านกลางนะครับ เรื่องพิมพ์ผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่าดูง่ายนะครับ แบบนี้นะครับเนื่องจากดูสภาพ ดูจากการเลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ จับขอบหน้าเก่านะครับจับขอบหน้าเก่า ขอบหน้าเก่าแล้วก็มาเลี่ยมทองอีกทีนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ หลังเป็นเทพนมครับขอบหน้าเก่า โอเค แหมเมื่อกี้ใครโทรมาแล้วมันกล้องเกิ้งมันดูมันสีมันเพี้ยนๆไปเลย มา อันนี้อะไรเอ่ย กล่องต่อไปโอ้โหพี่เขา นี่พี่เขาไม่ไอ้นี่เลย นี่ครับ เขามาอย่างนี้เลย โอ้โหพี่อย่างนี้ พระมันจะนั่นนะ ต้องแบบคอยมีไอ้นี่หน่อยอันนี้เป็นเหรียญ หล่อหลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับดูง่ายนะครับก็สภาพผ่านใช้นะครับ นี่สภาพผ่านใช้นะครับใครโทรมาจังเลย นี่เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับอ่ะหนึ่งองค์ผ่านไปนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับ ก็ดูง่ายเช่นกันครับ เห็นไหมครับรอยประกบมีรอยประกบ นี่หูเป็นเชื่อมปากปิงนะครับ ต้องบอกนะจริงๆบางคนเรียกผิดนะครับเรียกท้องปิงไม่ใช่นะครับเป็นปากปิงนะครับ เนื่องจากปากปิงลองลองคิดสภาพปากปิงเวลามันดูดเลือดครับนี่นี่ ตรงนี้ครับ เขาเรียกปากปิงนะจริงๆเรียกปากปิงนะเห็นไหมครับ เป็นรอยปากปิงเหมือนปากปิงมาประกบ บางคนเรียกหูปิงนะครับแต่ก็แล้วแต่จะจะเรียกนะครับ ตรงนี้นี่ครับนี่เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ก็หลวงพ่อเงินนะครับ สภาพหมดครับ โอเค แบบนี้นะครับเนื้อหาจัดจ้านครับ เราจะเพราะเงินคนเดียวป่ะก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคุยกับพี่เขานะครับ มาดูกล้องต่อไปครับ ยังพอมีอยู่ องค์นี้เป็น เป็น อ๋อ เป็นเหรียญหลวง พ่ออะไรเนี่ย นี่พ่อสุดนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยพ่อโบยอ๋อพ่อโบยใช่ นี่พ่อโบยนะครับอันนี้เป็น เหรียญเขาเรียกเหรียญยันบี้หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเหรียญยันบี้เห็นไหมครับปีศูนย์แปด นะครับตัดค่อนข้าง หยาบนะครับ มาแสงมันยังไงเว้ย ตัดค่อนข้างหยาบนะครับแล้วก็นี่ครับเส้นสายฝนเห็นไหมครับคมๆนะครับ บางทีมันก็ซูมยากเดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้ไม่แพงนะครับ พันกว่าบาทแล้วแต่ หลวงพ่อโบ้ย เมื่อก่อน ดีหน่อยแล้วก็เป็นเหรียญนี้ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เขาเรียกเหรียญนั้นเลยนะเสือบินนะ มีโค้ดนะครับเห็นไหมครับกระไรทอง คู่นี้อ๋อจบมาพันห้า โอเคนะครับ ก็มีคราบสนิมนี่ครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมานึกถึงกัน เดี๋ยวก็มาดูต่อไปครับ นี่ครับก็ ไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียน ราคานะครับส่วนมากเขาจะไม่เขียนราคานะครับให้โทรไปคุยกัน สงสัยก็อยากได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> หยอกๆนะครับอาจจะแบบว่าได้คุย อาจจะเข้าใจหน่อยหรืออาจจะแบบ ว่าอ๋อนี่เป็น นี่ครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับเป็น พระพิฆเนศ เห็นไหมครับ โอ้ ครับฝุ่นครับหิ้งอลังการนะครับแต่พวกนี้ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วแต่มุมแล้วแต่มือนะครับบางคนก็ขายกันแปดร้อยพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทนะครับพันกว่าบาทแล้วแต่ครับ แล้วอยู่ที่มุมที่มือด้วยครับแล้วก็ความสวยด้วยครับ เห็นไหมครับแต่เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่ามาก โอเค ก็มาดูกล่องต่อไป อืม องค์นี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อ รู้แล้วเป็นหลวงพ่อโบยหนึ่งองค์ลีลา อ๋อแล้วก็นี่เหรียญหล่อนี่เนี่ย เดี๋ยวนะ เหรียญหล่อบางคนเล่นเป็นอาจารย์ผายวัดมะขามส่วนนี้เป็นลีลานะครับ นี่ องค์นี้เป็นลีลา อยากให้ดูนะครับลีลาหลวงพ่อโบยวัดมะนาว สุพรรณบุรี แบบนี้นะครับดูง่าย แบบนี้ดูง่ายนะครับ ลีลาพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวเห็นไหมครับรอยตะไบ นี่ตะไบหยาบ นะครับ มีคราบหล่อคราบเปิด หลวงพ่อโบยต้องบอกก่อนนะไม่มีขี้เบ้านะ แต่อาจจะไอ้ที่เปิดเปิดเห็นเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ขี้เบ้าครับ มันเป็นคราบหิ้งคราบฝุ่นคราบดินนะครับที่การเก็บรักษานะครับ พ่อโบยไม่มีขี้เบ้านะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับลองดู แบบนี้นะครับดูง่ายครับ นี่ โอเค ส่วนองค์นี้ นะครับ บางคนเล่นเป็นอาจารย์พรายวัดมะขามนะครับส่วนตัวผมเล่นเป็นพระเก่านะครับถ้าเป็นอาจารย์พราย บางคนเล่นเป็นอาจารย์พรายนะครับ แต่ส่วนตัวผมเล่นเป็นพระเก่านะครับเก่าแท้แน่นอน เห็นไหมครับ เก่าแท้แน่นอน แต่ว่า ไม่ทราบที่นะครับถ้าใครซื้อเป็นอาจารย์พายก็มาซื้อผมไปได้นะครับ เห็นเขาเคาะกันเป็นอาจารย์พายเคาะกันเจ็ดแปดพันนะครับก็ แต่ส่วนตัวผมผมขายเป็นไม่รู้ที่นะครับได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมในใจผมมั่นใจว่าไม่ใช่จันพายนะครับ โอเคนะครับ ใครคิดว่าเป็นจันพาย ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สามครับโทรมาได้เลยครับ มาดู กล่องต่อไปดีกว่า อ๋อ นี่ก็ไม่ไม่ได้เขียนมาเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยเขียนราคากันมาครับ อยากได้ยินเสียงหวานๆของผมนะครับ กิ่งบดินครับกิ่งบดิน แบบนี้นะครับ จำไม่ได้บางทีก็จำไม่ได้นะครับคุยราคากันในแชทเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันๆคุยเยอะนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวดูง่ายนะครับตะไบค่อนข้างหยาบนะครับ เห็นไหมครับ มาดูอันนี้ นี่ หลวงพ่อพรหมนะครับนครสวรรค์นะครับ ก็ อาจจะขายได้ใกล้ๆพันมั้ง ตอนนี้ เนาะ เห็นไหมครับ ดูง่ายนะครับ ไม่มันเสริมสูงยากอย่าง นะครับพี่ท่านใดมีนะครับบางทีผมก็จำไม่ได้นะครับเรื่องจำชื่อวัดมั่งไม่ได้นะครับเนื่องจาก ซื้อเยอะนะครับแล้วก็อาศัย จำพระจำราคานะครับชื่อวัดบางทีก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน อ่ะ มาดูกล่องเออซองซองอันนี้ซองครับ เป็นซองอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว แกะดู อ๋อองค์นี้ รู้สึกว่าจะจ่ายไปแล้ว อันนี้เป็นหลวงพ่อกลุ่มนะครับวัดฝาง หลวงพ่อกลุ่มวัดฝางจังหวัด อ่างทองนี่แหละครับ นี่ พ่อกลุ่มวัดฝางก็จะมีนะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมเห็นไหมครับ ซูมยาก เดี๋ยว ทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ยังซูมได้อ่ะโอเค นี่เห็นไหมครับนั่งแบบสไตล์แบบหลับตานะครับพระถึงยุคนะครับ นี่เลขห้าซ้อนนะครับเลขห้าซ้อนเดี๋ยว บนห้าข้างบนซ้อนเห็นไหมครับ แล้วก็มีเก๊ด้วยนะครับ อ่าดูให้แท้นะครับเลขห้าข้างบนซ้อนนะครับ ถ้าซ้อนเนี่ยคือบล็อกนิยมแล้ว แต่ว่าจะเก๊จะแท้ท่านก็ต้องไปดูเบสิกเอานะครับตัดก็เป็นตัดแบบนี้ครับ ตัดหยาบหน่อยเดี๋ยวนะ เนี่ยซูมมัน เจาะ โฟกัส นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมัน ซูมยากเห็นไหมครับมีรอยตัด นะเงี่ยงอ่ะเห็นไหมครับนี่จุดหนึ่ง เอาแค่นี้พอแล้วกัน กักกักไว้บ้างความรู้เดี๋ยววันหลังไม่มาไม่มาติดตามนะครับนะ โอเคมาดูซองนี้ จะหมดแล้วครับ โอ้ซองนี้เป็นพระเก๊นะครับ ก็ ไม่ได้นะครับ มาดูกล่องนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็น โอเคเหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณที่ส่งมาแบ่งปันกันนะครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็มาแกะพัสดุ FC นะครับก็มีทั้งเก๊ทั้งแท้นะครับก็ได้ซื้อได้ซื้อบ้างนะครับแล้วก็ได้บอกไปบ้างนะครับว่าพระอะไร เป็นอย่างไรราคาแบบไหนนะครับก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับชอบไม่ชอบก็เม้นบอกกันได้นะครับโอเค อี พี นี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ